ลองดูดิ บอกไปที่ว่าจะไปสองคืนแล้วเหลือคืนเดียวแล้ว
ถ่ายให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาว่า กินทั้งโต๊ะใหญ่จะไม่ทำงานเลย กินโต๊ะใหญ่ทำงานเขาหน่อย อ่าตอนนี้ก็ กลุ่มกลุ่มรักเพื่อนกลุ่มรักเพื่อน นี่พอสมจิตนะ ไม่พอสมศักดิ์คุณสมจิต
เอาส้มนะ เอาส้มของหวานหรือจะอะไร
นี่ก็เจ๊แต๋วแล้วเจ๊แต๋วซ่า เจ๊แต๋วซ่ารู้จักไหม
ของหวานอะไร
นะ นี่ส่วนส่วนส่วนโต๊ะนี้ฮะเด็กอย่างเดียวโต๊ะหนึ่งฮะเด็กอย่างเดียวโต๊ะหนึ่ง
ของหวานอะไรนะสั่ง
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว นี่ฮะเจ้าภาพเรานี่นี่เจ้าภาพอ่านี่ฮะ คุณสอาด บุญรักษาครับอ่านู่นฮะนู่นภรรยาครับ นะภรรยา นะ
ถ่ายแล้วล้างให้ด้วยลูก
นะภรรยาภรรยา
มีเวลา
ตอนนี้ก็หมดไปแล้วฮะหมด อาหารหมด คิดเงินแล้วถ่ายรูปแล้วคิดตังค์แล้วคิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์
ไม่บอกไม่บอกโอ้
นี่ฮะคุณบุญยอดเรา
ครับ
ฮะไปมาแล้วฮะ
ก็
นะ
อะไรไปมาแล้วไปไหน
จิวจิวใจโก
ไปทำอะไร
นะ
ก็ให้มันรู้สิว่าไปมาแล้วอ่ะ
ไปเล่นหิมะฮะ เด็กไม่เคยเล่นหิมะตอนนี้ไปเล่นหิมะมาแล้ว นี่เลยฮะ นะไปไข่แข็งเลยครับ นี่สองคนนะนี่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 เดี๋ยวประธานนะประธานก็ไปฮะ ฮะประธานประธานไม่รู้ไข่กลับไปยังเก่ายังไม่รู้
แล้วคนนึงคนนี้ชื่ออะไรคนนี้
ฮะฮะนี่พี่พี่ตุ้มฮะพี่ตุ้ม อันนี้เลยฮะหัวหน้าหัวหน้ากรุ๊ปเราฮะนี่ พาเราไปนู่นฮะจิวจ่ายโกฮะ
หน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์
หัวหน้าทัวร์ฮะนี่เลย ฮะทริปนี้สนุกมาก นะกลับมานี่วันเกิดวันเกิดอีกแล้ว
ทริปนี้สนุกมาก
ว่าไงครับ
ทริปนี้สนุกมาก
อ่าฮะ
ตูนเที่ยวกัน
<laughs>
ได้ดูตูด
เป็นไงฮะเมืองจีนเมืองจีนขี้เป็นไงฮะ
ที่หด
ตูดเจ๊กได้ดูตูดเจ๊ก
ถ่ายอะไรมาวะ
มามาถามว่า
รายละเอียดยังยังจำไม่ได้คือประมาณกุมภามั้งพวกเราจะสร้างพระกันสำหรับไม่ใช่พวกเรานะพวกคุณที่เก่าเนี่ยเป็นรายละเอียดเนี่ยให้ให้คุณสมจิต
ไม่ไม่ไม่ทราบจะพูดได้ยินหรือเปล่า คือที่กำหนดไว้ว่าจะไปสร้างพระที่ลำพูนนะคะ กำหนดวันที่เจ็ด แปด เก้าเดือนกุมภานะคะกำหนดวันแล้วซึ่งเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ไม่ต้องลางานเพราะวันศุกร์เนี่ยรถจะออกทุ่มหนึ่ง ทีนี้ ทางที่ผู้จัดเขาให้มาถามว่าเราจะไปรถกับเขาไหมเขาจะมีรถบัสออกที่วัดอุดม หรือเราจะไปรถตู้ของเราเอง ทีนี้ไปเนี่ยไปออกทุ่มหนึ่งน่ะเขาบอกว่าไปถึงเขาจะพาไปเที่ยวเชียงรายจะไปสว่างที่เชียงรายเลยแล้ววันเสาร์จะเที่ยวเชียงรายทั้งวัน แล้วพอกลับมาตอนเย็นก็จะเข้าวัดชื่อวัดน้ำล้อม เอ่ออยู่เขตเชียงใหม่ต่อกับลำพูนนะคะและที่วัดคืนนั้นเขาจะมีงานฉลองมีอะไรกันและส่วนที่พักเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโรงเรียนที่สร้างใหม่ มีรับได้สองร้อยที่สองร้อยคนมีที่นอนให้เรียบร้อยห้องน้ำมีเยอะเพราะเป็นโรงเรียน แต่ว่าเราจะพักกับเขาที่นั่นหรือเราจะไปพักที่วัดนัสนันหรือจะไปเช่าโรงแรมได้หมด ขอให้เราแจ้งความจำนงเข้าไป แล้วแต่เราสะดวกแล้วพอรุ่งเช้าวันอาทิตย์เราก็ถวายสร้างพระอะไรนะก็ถวายเรียบร้อยก็กลับค่ะคือไม่ต้องไม่ต้องลางานพูดง่ายๆว่าไม่ต้องลางาน
แล้วอย่างอย่างสมมติว่า เราเราจะกำหนดว่าจะจองจะจะไปรถรถส่วนตัวหรือจะไปรถตู้เนี่ยหรือจะไปรถบัสเนี่ยเราจะแจ้งรายชื่อยังไงเมื่อไหร่
ก็ก็แจ้งได้เร็วได้เร็วก็ดีค่ะแจ้งแจ้งไปแจ้งผ่านมาทาง
เดือนกุมภาใช่ไหมเดือนกุมภา
แต่ว่าทางเจ้าภาพก็ต้องการที่จะทราบว่าเราจะไปรถเขาไหมแต่คือคือจุดประสงค์ใหญ่
ถ้ารถเขามีแต่เขาไปได้ใช่ไหมรถ
ไปได้รถบัส
รถรถบัสใหญ่แล้วก็เก็บเก็บเก็บค่ารถบัสเท่าไหร่
ยังไม่ได้นั่นมันต้องดูจำนวนต้องอะไรก่อนไปถ้าไปรถบัสนะคะจะไปรวมกับครูโรงเรียนวัดอุดม ทีนี้เราจะขัดข้องเขาไหมบัสบัสต้องแอร์ค่ะไม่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 แอร์
ถ้าเราสะดวกเราก็จะไปรถตู้ก็ได้
ถ้าเราจะตู้ไปเอง
เพราะว่าทีมงานกระด้งบินเนี่ย
ก็ได้
นี่ทีมงานทีมงานกระด้งบินของเรามี
ก็ได้ก็ได้
หัวหน้าว่าไงหัวหน้า
ทีนี้ทีนี้ถ้าไปกับเขาเนี่ยต้องทราบจำนวนคน
ต้องทราบจำนวนคนก่อน
แต่ถ้าเราไปเองไม่ต้องทราบ
ถ้าไปรถบัสเนี่ยถ้าไปรถบัสเราต้องแจ้งเขาแต่ถ้าเราไปรถตู้เนี่ยเราเราก็ คนคันนึงไม่พอแล้วก็ไปสองคันสมมติอย่างนี้นะ
ใครมันจะอยากอยากแยกอ่ะใครอยากแยกใจจังแต่
แต่ครูวัดอุดมก็ก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะไปได้ถึงไปรวมกับเขาก็ได้
อาจารย์แต๋วเข้าไปไหนก็พังไอ้ที่นั่นแหละ
นี่ฉันว่า
ไปเข้าเมืองจีนมาพังเป็นแถบ
เรา เราไปรถบัสกับเขาแต่ว่าขอให้ไอชุดกระด้งบินอยู่ชั้นล่าง ได้ไหม
รถของหรือเปล่ารถคันเดียว
ไม่ได้ไม่ได้เห็น เห็นจะไม่ได้
ต้องถาม
นี่เนี่ยถ้าตรงนี้เห็นจะไม่ได้เพราะว่าแม่แม่เขาเป็นคน
ไม่ไม่ใช่แม่เขาไปต่างหากไม่เกี่ยวกับแม่เขาคันนี้คุณตุ๋ม
มีมีนะเดียว
คันนี้คุณตุ๋มจ่าย
มีมีมี
คันนี้คันนี้ไม่มีแม่เขาแม่เขาจะออกทางนู้น
มีมี ข้างล่างเดี๋ยวกูจะเก็บ
มันแต่วันที่
นี่ก็นะฮะเป็นประธานกลุ่มรักเพื่อนนะ
ไปเย็นวันศุกร์ ทุ่มหนึ่ง
สมาชิก
วันศุกร์ทุ่มหนึ่ง
ที่รัก วันนี้เราก็มากันถ้าไม่มาก็ไม่ไม่ครบไม่ครบก็ไม่เป็นไรถือว่า
เจ็ด นี่เดือนกุมภา นี่กุมภาเจ็ดแปดเก้า
แต่วันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็น งานของสมาชิกเราแต่งลูกชายพรุ่งนี้เช้า เจ็ดโมงเลี้ยงพระนะครับเจ็ดโมงเลี้ยงพระ เก้าโมงขันหมากเข้า สิบโมงก็หลั่งน้ำ แล้วกลางวันก็รับประทานอาหารตามปกติ ตอนเย็น สิบแปดนาฬิกา ขอเชิญรับประทานอาหารตอนเย็น ก็แต่งตัวกันตามสบายๆก็แล้วกันเพราะวันนี้เราแต่งชุดกันมาแล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรกันนักหนา ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ไปที่เรือนไทยนะครับเขาจัดที่เรือนไทย ถ้ามาทางเพชรเกษมก็เลี้ยวซอยร้อยสิบสองลงไฟแดงถ้ามาสายสี่ก็ลำบาก
โอ้ยนี่รู้กันหมดทุกคนแล้ว
นะครับถึงได้ ก็สะดวก ก็วันนี้ทราบข่าวว่าจะมีสมาชิกใหม่มา ก็แจ้งก็ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ติด ติดงานกันติดงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับทราบไว้รับทราบไปแล้ว
พอดีก็มีงานบวชยังไงงานบวชงานอะไร บุญงานทำบุญงานทำบุญ
มันก็ขอรับทราบครับ
ครับครับก็ก็ผมเมื่อท่านประธานนะครับ เอ่อ ครับเดี๋ยวก็จะถึงเวลา อันเป็นมงคลเลิกเนาะ ต้องต้องเรียบร้อยหน่อย อ่าเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณสะอาดคุณวุ่นแล้วนี่แหละฮะคุณวุ่นแต่ไม่มีวายเนาะ คุณวุ่นแล้วนี่แหละ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกร
วุ้น
พิธีการก็
วุ้นวุ้น
ในการเตรียม
เอามีดตัดเค้กไหม
นะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่
เฮ้ย
นี่มันหอ
เอาอีเลี่ยมที่มาจากทิเบตไม่ได้เหรอ
ตรงนี้เลยดีกว่ามั้ง
มีแต่เค้กในเนี่ยมี
ใช่ใช่มาตรงนี้จะสะดวกกว่าไหมจะได้ไหมจะมาตรงนี้ จะได้ไหม
ได้
ที่ทางนู้นดีกว่า
วันนั้นบอกจะแจกอะไร
เออ
วันนั้นน่ะบอกจะแจกไอ้นั่นน่ะ
เออเออ
อันนั้นนะอันนั้นนะ แต่อันนั้นที่ถ่าย
อ่าจากนี้ก็ลองกำลังแจกแจกของชำร่วยฮะเป็นขนมฮะเป็นขนม ว่าเป็นขนม
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ขนมกบกรอบกรอบฮะ
เจ้าภาพแจกขนมเค้กครับ
อ่าฮะเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพแจกฮะ นี่เลยฮะ
นี่ค้านหน่อยเจ้าภาพพูดไปผิดคำพูด วันนั้นบอกไม่ได้แจกไอ้นี่
เออว่าจะแจกอะไร
อุตส่าห์ขับรถอย่างเร็วเลยนะวันนี้ผ่าไฟแดงจะมาเอาไอ้นั่น
นี่มันขาดใครบ้างเนี่ย ตอนนี้มีขาดใครบ้าง
ถาม
เกิดในไทย
ใครว่า
แต่แต่ บางคนก็เรียนหนังสือที่โรงเรียน
ถ่ายไม่เบื่อเลยนะห้าม
ฮะ
กล้องนี้ทิ้งไป
ทำไม
ถ่ายทีไรไม่สวยสักที
ไม่สวยไม่สวย กล้องมันถ่ายไม่สวยไม่รู้จะทำไง
ไม่รู้เขาเขามีคนเรียน
ป่าป่าเนี่ยที่นี่ครบป่า
ครบครบไม่ได้มาหลายคน
ก็เดี๋ยวได้ไปแจกที่เรียนไทย
ไม่ไปแจกแล้วเรื่องไรเกียรไม่มาก็จะได้
แล้วมีอยู่คนหนึ่งตอนนี้เลี้ยงลูก
นี่อันไหนไม่มาก็ที่เรารู้จักก็จะฝากฝากเข้าไป
บอกว่าเขากลับไป
ฝากเข้าไป
ไม่รู้จะฝากใครไปอ่ะ
ใครมีใครบ้างอ่ะมีใครอยู่ใกล้กันบ้างอ่ะ
กลับไปประเทศพม่า
มีใครอ่ะบอกมาดิ
พูดไทยไม่ได้ ก็พอไปอยู่นั่นไม่มีคนพูดไทยกับเขา
ป้าแต๋ว
เออฝาก ฝากไป
มาฝึกแต่มันง่ายหน่อยเพราะเคยพูดอยู่แล้ว
เราอยู่กับมันเป็นปีชาติเราก็ไม่มีเวลามา
ผมคิดว่าเวลานี้เหมาะแล้วก็สมควรอย่างยิ่ง
พี่น้องครับเนี่ย
พี่น้องครับ พี่น้องครับขอเชิญพี่น้องข้างมาข้างหน้าเลยครับ
เอาเอา
เจอพี่น้องที่เวที
ให้ไปแจกคนอื่น
เอาพวกผม
คนที่มาใครมาสองคนก็ได้
คุณคุณวุฒิคุณวุฒิครับเดี๋ยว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 จัดการ ในเวลาใส่เค้กครับในเวลาเป่าเทียนใส่เค้ก
ทีหลังมา
นี่นี่ครับว่าพี่น้องครับเนี่ย ผมจำมาจากขอ
ไปด้วย
เอาเชิญเชิญเชิญรู้นะครับ
วันเกิดของคุณสะอาดนะบุญรักษา
คุณวางไว้ก่อนเลย
นี่ฮะ
ยังแจกไม่เลิกเลย
แล้วเด็กนี้ไม่ลงท้ายกัน
ต้องบอกว่ามีเทียนคุณวางไว้ก่อนเชิญเชิญก่อน
โอ้ยกูสองกล่องเนี่ยกูผัวเมียกันน่ะ ยังไม่ได้เสียกันนะ
เอาเดี๋ยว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 เราจะเริ่มทำพิธีกันนิดนึง
แต๋ว
นะครับ
อยู่กันฉันพี่น้องเหรอ
คุณกูยังไม่ได้สิกูยังไม่ได้เสียกัน
อ่า
เฮ้ยเอาตอนนี้ไม่ได้เราเราไปตัดสินใจก่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องคุยกันอีกทีว่า
แล้วเราจะเจอกันเมื่อไหร่สักเท่าไหร่
เจอกัน
โทรศัพท์ได้โทรศัพท์ได้
ก็อย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอเที่ยวอยู่แล้ว
เอาเอาเอาไปงานเลย เป็นงานเป็นการก่อนพวกนี้พวกนี้ก็งานของคุณอะไรคุณรัตดาเนาะ
เออ
เออก็ก็ครับพวกเราว่างก็มากันตอนตอนเย็นนะครับ แต่งชุดไปเวทธรรมดาเพราะเมื่อกี้ผมคุยกับท่านประธานแล้วบอกว่าแต่งชุดไปเวทธรรมดา
ของของคุณวุ่นจะไปสักกี่คน
ไม่ต้องไม่ต้องแต่งฟอร์มครับไม่ต้องไม่ต้องแต่งฟอร์ม
ของคุณวุ่นจะไปสักกี่คน
แต่ประธานคุยกับประธานแล้วบอกว่าแต่งไปเวทแล้วกันนะครับถ้าใครว่างนะ
สามคนเนี่ยไปได้
ถ้าใครว่างก็ก็มากันเชิญเชิญทุกคน
ก็ออกสายเดียว
นะครับ
ใส่มาเลย
ก็ออกสายเดียวก็ได้ แต่ระวังสายเดียวมันขาดกันเลย นะครับแล้วใครมีอะไรอีก
อย่าแก้มาแล้วกัน
มีอะไร
คือมันไม่ต้องลางานนะเอองั้นเราไปทำบุญสร้างพระ
เอาอะไรหน่อย
เขาลาเขาวันเสาร์
นั่นแหละ
เอาวันเสาร์ทำเหรอ วันหนึ่งนะแล้วเราไปทำบุญน่ะ
ก็ลงไปสามคนก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประธานจะมี
อันนี้สาม
เดี๋ยวประธานจะมีเรื่องปรึกษาหารือแล้วก็ชี้แจงให้ให้พวกเราทราบนิดหนึ่งครับ
พี่ตีไปเปล่า ไปทำบุญที่วัดที่ที่ว่าที่ลำพูนที่สร้างพระ
เชิญท่านประธานครับเชิญ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านประธานครับประธานประธานต่อ
ไม่ร้องเพลงหน่อยเลย
เพลงไทยเหรอ
เอาเพลงไทยนะ
อ่า
ให้โชคดีโชคดีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ กินอย่างไรทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมาก
ไปเรื่อยๆดิ
ทำสิ่งใดจงรู้ล่วงราบรื่นอายุยืนโลกปลอดภัย ไอ้ ไอ้โยไอ้โย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวต่อไปท่านประธาน กล่าวกับคำอวยพรให้
อ่า
ให้เจ้าภาพเลย
ในวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ก็ขอ อวยพรให้ พี่วุ่น สุขภาพ
เยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย
สุขภาพมีสำคัญนะขอให้สุขภาพแข็งแรง
แฟดมากวะ
ใจ
อย่าปิดแฟดปิดเปิดที่แฟดดิ
ร่างกาย จะทำสิ่ง
ดำไม่เป็นไรมันชัด
ขอให้ สำเร็จผลทุกประการหน้าที่การงานขอให้
ไม่เปิดไม่ชัด
ตลอดไป ขอให้มีความสุข ทุกโศกโรคภัยก็ขอจะได้มาเบียดเบียนขอให้ครอบครัวมีความสุขตลอดไปทั้งครอบครัว จะทำสิ่งใดก็ให้ได้อย่างใจนึกทุกประการ
Happy birthday to you.
ใจโย ใจโยขอให้ยาวขอให้แข็งขอให้ใหญ่
ยาวแข็งไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้ยแข็งยังพอว่าขอยาวขอ
ไปเนี่ย
เอานี่เอาแบ่งกันไป ยกไปเลยได้ยก
ป้า
ป้าป้า ขอรับประทานกันไปเรื่อยๆ เฮ้ยวันนี้เลี้ยงพระพอดีเลยอ๋อปักเทียนไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของหวานน่ะหวานหวาน
มาประธานก่อนเลยประธาน
โอ้ยต้องเอง
เลยมาประธานก่อนเลย
ไปให้
คนละชิ้นคนละชิ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเค ไม่นี่พอดีเลยเลี้ยงพระป้า
ประธานเราไปไหนวะ
อ้าว
ประธานเราไปไหน
ไปไหนไม่รู้อ้าว
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ครับ
เราละสองชิ้นหรือชิ้นเดียว
เดียวพอแล้วเดียวเดียวเดียว
เออใครจะเอาสองชิ้นก็เดี๋ยวเขาเอา นี่ประธานมาเนี่ย
เราที่เลหน่อยนะ
มองไม่เห็นละอ๋อ
อันนี้โต๊ะพิเศษฮะโต๊ะพิเศษโต๊ะเนี้ยโต๊ะพิเศษโต๊ะพิเศษ
ช้อนเหรอ
โต๊ะพิเศษ อันนี้ก็แจกเค้กครับแจกเค้ก ให้พอหน่อยให้พอหน่อย
อ่ะได้ไม่เอาช้อนมาเดี๋ยวไปช้อนก่อน ช้อนเล็กๆอยู่ตรงนู้นมีเดี๋ยวไปเอาเองค่ะไม่เป็นไร เอาช้อนก่อน
Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero, te adoro, mi vida, mi vida.
¡Qué rico, caballero! Sabor.
Para ti. Dos gardenias para ti. Dos gardenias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  para ti. Con ellas quiero decir, te quiero,
te quiero,
te adoro,
te adoro,
mi vida, mi vida. Dos gardenias para ti, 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 para ti, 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 para ti, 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 para ti, para ti, para ti.
¡Qué rico, caballero! Sabor.
Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, dos gardenias para ti, te quiero. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir, te quiero.
Sabor latino.